เราจะไปไหนเนี่ย ฮะ
ฮะ
จะไปไหนคุณ
พาไปร้านลับ
ร้านลับเอ้า
ลับจริงๆเต็มไงเราเลยไปร้านลับอื่น
เอ้าไหนว่าร้านลับเขาปิด ร้านลับอื่น
มันมีหลายลับ
เหรอ
ทุกร้านที่นี่เขาใช้แทนตัวเองว่าร้านลับหมดเลย
เหรอ
ชื่อร้านเจ๊พึ่ง
ซอยนี้เหรอ
เนี่ยเขาอยู่เขาเจ๊พึ่งสาขาสอง
อ๋อ
อ่า
ไอ้แถวนี้เขาจะเรียก อาหารลับๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม
รับหมดเลย
เหรอ
ร้านลับทุกร้านแหละบอกให้ไม่รับก็รับแถวเนี้ย
อ๋อ
รับหมดเลยเพราะลูกอ่ะ
เฮ้ยแต่ซอยเข้าเขาเล็กอยู่นะ
อ่านี่เรามาทางลัดไง
เหรอเหลืออีกประมาณกี่กิโล
ไม่ใช่ทางลัด อีกประมาณห้าสิบห้าสิบโล
อือหือ
จ้ะเฮ้ยเอ้ยดูผิดสามโล
อืม
อืม ไอ้นี่ซอยนี้เขาเรียกซอยอะไร
อีกสาม ต้นยาง
อ๋อซอยต้นยางเนาะ
ใช่ใช่ซอยต้นยางเข้ามาก็วิ่ง ไม่ต้องเลี้ยวไปตรงระยองเราวิ่งมาทางมาตาพุธเลยเข้ามาทางนี้ได้
อ่าอ่า
อาจจะวิ่งมาทางลงมาระยองมันอยู่หาดชื่อหาดอะไรจำไม่ได้ละอยู่ใกล้ๆหาดแสงจันทร์นั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวเจอไปเจอกันที่ร้าน
ยี่สิบบาท
ไม่ต้องปรุง
จอดตรงไหน ร้านที่จอด
จอดตรงไหน
นี่ไงร้านก๋วยเตี๋ยวยี่สิบ
เออ
นี่นะรับไม่รับไม่รู้
<laughs> รับรับจริงๆใช่ไหมเกส
รับหูรับตาคน
อ่าใกล้ถึงแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วร้านรับหูรับตา
เออ รับหูรับตาเนอะโอเค
เดี๋ยวลมโชยเนาะ
ร้านติดริมทะเลเลย
เหรออุ้ยดีเลยอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวไปดูกัน
จ้ะ นี่มีกุ้งมีหอยปูปลาเต็มเลยแต่เราจะสั่งผัดกะเพราหมูสับ
อืม
อืม
ในพวกนี้แหละ
ไข่เจียว
ไข่เจียวพอแล้ว งบเรา
ผัดผักเปรี้ยว
งบงบบริษัทเรามีจำกัด
ผัดผักรวม
อ๋อ ผัดผักรวม
วันนี้เราไปซื้อลอตเตอรี่หมดแล้วเราไป ทำบุญหมดแล้ว
เออ
ก็กินข้างทางบอก
เออ
ตอนนี้ก็วิ่งมาได้สักพักหนึ่งแล้วถนนก็เริ่ม วิ่งผ่านหมู่บ้านอย่างเดียวเลย
ได้ทางลับๆ
นี่ครับเหมือนเหมือนทางชนบทน่าจะรักจริงร้านนี้
แต่ติดทะเลนะ
เหรอ เราจะ
ดังด้วยนะ
เหรอร้านดังด้วยเหรอ
เออมีมีประทัดอยู่หน้าร้านปัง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 
โอ้ อืม อืม
<laughs>
เดี๋ยวเราจะไปลองดูว่าร้านอย่างเงี้ยรถยังมาขนาดนี้ว่าอาหารก็จะขนาดไหน
ใช่
รสชาติจะเป็นยังไง
ใช่รสชาติเป็นยังไงมันสมคำล่ำลือไหม
รสชาติจะเป็นยังไง ใช่วันนี้ใครเป็นเจ้ามือพ่อลองแผนกล้องดูสิใครเป็นเจ้ามือ โอ้ยเจ้ามือหลายคนเลยไม่ต้องแย่งกันมีหลายมือ
มีแกมีแกควายเจียเลยอ่ะ
อ่า
มือนี้สองพัน
เออ
<laughs> บ้านสวยอะนะ อืมอืม
นานแต่กูไม่ได้ถ่าย
เหรอ
เออเนี่ยดูดู
เจ๊เล็กก็มีนะ
เออ
ดูดูวิวทะเล
เดี๋ยวจะเอาร้านเจ๊เล็ก
เนี่ยวิวทะเล
โอ้โหรถจอด
เยอะเลย
เจนี ไอเล
แบบแบบนี้ไม่รับละอย่างนี้เขาเรียกร้านไอ้ร้านทุ่งๆตามชายหาดละไม่รับละ
ต้องโท่งเลย
นี่เจอแล้วเห็นไหมเจ๊พึ่งถึงแล้ว
เออ
อ่าถึงแล้ว
ไหนเจ๊พึ่ง
มันมากินร้านเดียวกับเราจริงๆว่ะ
นั่นไงเจ๊พึ่งซีฟู้ด
ไหนนี่เหรอ
เออฝามือ
นี่มันมาร้านเดียวกับเราจริงๆว่ะ
เออว่ะ
อ๋อนี่เจ๊พึ่งซีฟู้ดนี่ในที่สุดเราก็มาถึงร้านแล้วครับผม
ร้านเจ๊พึ่งโอ้โห
โอ้โห
ไปจองที่นั่งกันก่อนเลย
ดูคนในร้านบานเลย
นี่ไงไอ้นี่นี่ยูทูบเบอร์เนี่ยคนเนี้ยคนริมอ่ะลงก่อนเร็วไป
เยอะมาก
ไป
จองคิว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตรงนี้เป็น วิวทะเล นี่ครับ นี่ตรงนี้ที่เรารอกินข้าวอยู่นี่เป็น เจ๊พึ่งซีฟู้ด นี่ครับร้านเนี่ย แต่คนนี่รอนานมากแต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะรอหรือเปล่าหรือเราจะไปกินร้านอื่นเดี๋ยวรอดูนะคนนี่แน่นร้านมาก เดี๋ยวรอดูสักพักว่าเราจะได้ทานที่นี่หรือว่าเราจะไปร้านอื่น
ระหว่างรอกินอาหาร ก็มาเดินเล่นกันตรง ริมหาดนี่ก่อน
เอานก
นี่ ป้าป้า ถ่ายรูปกัน
เอาแล้วเร็ว
อ่าอ่าอ่า action ถ่ายรูปกันก่อน
หน้าไปตรงนู้นผู้ชายสิ
นี่ อืม เย้ <laughs> เดี๋ยวได้บรรยากาศทะเลดีดีนี่
ไอ้ชาติ
ริม ริมดีมาก เออ อ่า <laughs> ก่อนจะกินข้าวก็ถ่ายรูปกันก่อนนะคะอ่า บรรยากาศดี อ่าพาป้าป้ามา ไหว้พระเสร็จแล้วก็แวะ กินข้าวกันก่อนนะคะ ดีมาก
ในที่สุดก็จากการมารอก็ได้โต๊ะนั่งแล้ว
ใช่ ก็เย็นใจไปเปาะหนึ่ง <laughs> เหลืออีกรออาหารอีก
อาหารอีกนานไหม สั่งสั่งนานยัง
อีกเปาะหนึ่ง
สั่งไปเมื่อกี้
เหรอ ดูได้จะรอนานแค่ไหนสั่งไปกี่อย่าง
น่าจะเจ็ดอย่างเขาหกเจ็ดอย่าง
เหรอ
เจ็ดอย่าง
นี่ครับนี่ก็เริ่มมีน้ำนี่บรรยากาศนะ คนนี่เยอะมากแน่นร้านเลยนี่ครับผมเราที่นั่งได้น้อยแล้วก็มีชายหาดอีกนะที่นั่งอ่ะ
อุ้ยลืมสั่งนี้ให้พ่อหน่อย
นี่ครับ นี่คือรายการเมนูเนาะ
แกงป่าแกง
พอละ
เจ๊พึ่ง
ป่าเห็ด
เจ็ดอย่างก็เยอะแล้ว
ส่วน
ปลาเห็ดโคนเนี่ย
อืม
แกงป่าปลาเห็ดโคนนะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวไว้เอามาของมาก่อน
นี่ครับ
ก็ดูอันนี้ก่อนละกันว่า ยังไง
เดี๋ยวรอดูอาหารมาดู เป็นไงไปเยี่ยงหิวยัง ยังไม่กินข้าวเช้าเลยใช่ไหม
มาก
เลขเลขเจ็ดเจ็ดศูนย์เลขหน้าเลขอะไร
เอ่อเลขหน้าคือหนึ่งศูนย์หกเจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์หกเจ็ดเจ็ดศูนย์เอ๊ะสวยนะ
ครับผม
เอาไหม
ห้าร้อยครับผมให้ห้าร้อยเลยครับบันทึกวิดีโอไว้เลยครับหน้าตาหล่อๆอันหล่อเหลาเลยครับ
ขออนุญาตนะคะ
ครับผม
อุ้ยอุ้ยละ เนี่ยครับอาหารมาเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ
สั่งสองโถครับผม
นะเอาที่เช็ดมันกับกระดาษเช็ดหน่อย ใบละมือใบเนี่ย แล้วจะเดินอีกนะ
นี่ในสุดก็ซื้อจนได้หนึ่งหกศูนย์แต่ดู
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยเลยเป็นรางวัลที่หนึ่งครับ
หน้าพ่อค้าคนหล่อคนนี้นะ
ครับผม
ถ้าถูกได้ถูกแล้วจะมาหาที่นี่อยู่นี่ประจำใช่ป่ะ
ผมอยู่นี่ประจำครับถามหาได้เลยครับบอยครับ
บอย
ครับผมชื่อบอยครับ
มาจากไหนเลย
ผมมาจากสระแก้วครับ
สระแก้ว
ครับผม จะเอาบัตรประชาชนด้วยไหมครับผมจะเอามาให้
อยู่อำเภออะไรสระแก้ว
ฮะ
อยู่อำเภออะไร
อยู่อำเภอวังน้ำเย็นครับ
โอ้วังน้ำเย็น
ครับผม ตอนนี้ผมได้เมีย
โอ้มัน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 จะข้ามมาจันทร์แล้วนี่
ครับผม
ได้เมียที่ไหน
ผมได้เมียคน จังหวัดเดียวกันนี้แหละครับ แต่คนละอำเภอ
โอ้ ครับผม อันนี้ก็อันนี้ก็ ข้าวเนาะมาสองโถนี่ต้มนี่ต้มยำอะไร
นี่ไงข้าวถุง ป้าเปี๊ยกใบหนึ่งไง
อ๋อ
ของเรา
ต้มยำทะเล
มีใครจะเอากี่ใบ
มาช้ารู้ป่ะ อาหารก็หมด อย่างหมดเดี๋ยวมาใหม่หมด
เอาก็ คนมันเยอะไง
โต๊ะจีนเลย
มันเยอะ
เป็นไงรสชาติเป็นไง
อ่า จะหวานนำ
หวานเหรอ
มันแซ่บแซ่บแต่หวานนำหวานให้หน่อยหนึ่งถ้ารสหวานจะดีมากเลย
ลองกิน
แต่มันก็เปรี้ยวๆนะแต่มันจะหวานนำก่อน
ลองชิมดูก่อนนี่
รสชาติแรกมันจะหวานมาก่อนเลย
เป็นปลาหมึก
เนาะหวานนำ
เปรี้ยวนำ
หวาน มีนี่นะ
เปรี้ยว
มีเอ็นหอยด้วย หอย
เปรี้ยวนำ อืมแต่รสแซ่บ
น้ำมีปลาหมึกอ่ะ
มันจะต่างกันนะแกงส้มใต้แกงยำใต้อะไรนะแต่รสชาติต่างกัน
ไม่มีกุ้งเอาพอแล้ว ตอนปลาหมึกเอาไหม
ทุกคนกินนี่ หอยเชลล์ มันเคี้ยวง่าย นี่เราสั่งกับข้าวมาแค่หนึ่งอย่างนะครับ มาแล้ว
นี่นี่ไหนนะน้องปลากระพงสามรส
อย่างที่สองมาแล้วครับ
ขอบคุณนะครับ
ปลากระพงสามรสพอมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ได้ไหมครับครับ นี่ปลามาแล้วนะครับปลากระพงนะครับ
อืมเขาถ่ายอยู่เอง
มา
ไปเลยเลื่อนไป
เอาอีกดิ
มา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  นี่
อีกหลายอย่าง
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ไม่ได้สั่งแกงส้มไม่มีสั่ง
นี่เขาบอกว่าได้กินแต่นี่อีก
น้องขอช้างขวด
เขาบอกว่าได้กินแต่นั่นอีกมานะจานมา
นี่ครับนี่เป็น นี่หมึกหมึกน้ำดำนี่
นี่ อ่าน้ำจิ้มซีฟู้ด
ไม่เคยกินเลยหมึกน้ำดำจะลองชิมดูว่ารสชาติเขาเป็นยังไงครั้งแรกในชีวิตนะครับเนี่ยที่จะกิน
แต่พ่อลองกินนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ใส่ไป อ่านี่นะจ๊ะ ปูนิ่มผัดผงกะหรี่จ้า
เฮ้ย ไอ้นี่เป็นหมึกหมึกหมึกน้ำดำนะนี่หมึกน้ำดำเดี๋ยวลองชิมดูครั้งแรกเลย ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ไหนชิมอะไร
หมึกน้ำดำ
อ่ะ
หมึกผัดน้ำดำ อืม หอม
เป็นไงรสชาติเอาตรงๆเลย
หอมอร่อย
อร่อยเลยเหรอ
อืม
หมึกผัดน้ำดำ
กลิ่นหอมมาก
อันนี้กะหรี่จ้ะเอ้ยไม่ใช่
ยังไม่ได้
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่
เอาวางนี้
นี่ อันนี้สองร้อยห้าสิบบาทเยอะมากเป็นสิบสิบตัวเลย
อร่อยอร่อย
ปลาหมึก เอาไปเลยตัวหนึ่ง เอาตรงๆเลยว่าใครกินเลยแล้วบอกเถอะเป็นไง ป้าพรกินได้ไหมป้าพรกินปูนิ่มไป
กินแล้วฟันดำข้าวยังดำเลย
ลองกินดูดิ
อืม
เอาผงกะหรี่เนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณ ครับขอบคุณครับ อ่ะนี่มีอะไรบ้างเนี่ย
นี่สุดท้ายแล้วอินทรีผัดชา วันนี้สั่งก็มีอินทรีผัดชา มีหมึกน้ำดำ ปลาหมึกผัดไข่เค็มปูนิ่มผัดผงกะหรี่ปลากระพงสามรส ต้มยำ รวมมิตรนะครับแล้วก็ข้าวเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คุณพ่อจะฟันดำอีกแล้ว
ชอบชอบชอบ
ผัดชาใครกินไหม
ใช่อ่ะ
มาไปผัดชาทะเล เนื้อเนื้อหนึ่งชิ้นเลย
ร้อนนะข้าวเหรอ
เดี๋ยวลองชิมว่ารสชาติเป็นไงสั่งโถนึงเลย ไม่เดี๋ยวหมดแล้วเดี๋ยวไปกินเพิ่มอีกไม่พอหรอก ไม่ปลาผัดฉาปลาปลาอินทรี
สามสิบล้านพอ ข้าวเหรอ
เนี่ยตัวนี้ว่าไง
เนี่ยมะมันก็ไม่ดำไม่ดำแล้วเห็นไหมเนี่ย
เออไม่ลงไม่ลง
เนี่ยนี่มันก็ไม่ดำแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยมันดำ เนี่ยข้างในมันไม่ดำ
หมดแล้วไงแม่กินไปหมดแล้ว
ไม่เราไปกินเอง
เสียงเดียวฟันดำ
นอนตำไทยเนี่ยเบอร์ส่งมาหวานหน่อยไหมจิ้มหน่อย
อืม
ไปเยี่ยง ของอร่อยให้กินไม่กิน
กินไม่ได้กินไม่ไหว
มาแล้ว
เอาข้าวไป
เอามาแล้ว
เอาเปล่า
เอาสิ
ใครเอาข้าวมาตักไป ฉันอิ่มแล้ว
พอเราข้าวหน่อยเนี่ย
ไม่เอา อิ่มแล้ว
อุ้ยมันเยอะอะข้าว
ข้าวนะ ต้องช่วยกันกิน
อ่ะมีใคร
ยิ้ม
เอาเถอะ
ใส่ไว้ในบ้านเราก็ได้
บ้านพัก
ได้ได้ได้ เออหวานหวานเนี่ยกินเถอะ
หวาน
หวาน
อร่อย
ต้องเก็บไว้รสจัดนะ
คนเนี่ยเขาติดหวานเขามีน้ำตาลเยอะไง
เอาไหมครับ
เป็นแหล่งของน้ำตาลนะ
เออลืม เอ้ย ลืมถ่ายรูปให้พี่กิ๊ฟเขาหน่อย
ไม่เหม็นแบบโคลีน
เออโคลีน เขาเช็ดโต๊ะใช้โคลีนเช็ด
ใครบอกใคร
แล้วไม่เหม็นโคลีน
ทะเล
ทะเลบ้าน ไม่กล้าบวช กล้าบวช วัดที่เราเดินกันก็มีคนบวช
ยังไงผัดโคลี นิ่มๆ เอากินหน่อย เงียบปาก เอาไหมพอ เอามานี่มา เอานี่มา เออนี่ไงมาหามาให้คุณนี่มา ไหว้กลับไปกลับมา ไปไหว้กลับไปกลับมา
ส่วนใหญ่ถ้าคนจีนกินน่าจะ
เดี๋ยวเป็นไง สั่งกับแก้มมาเจ็ดแปดอย่างใช่ไหม
อ่า
เยี่ยงไม่เหลือ
เรื่องของน้ำเปล่าใส่นี่ หมด
อร่อยไหม เป็น
อร่อย
บางอย่าง
เออ
ก็ถือว่ารสชาติแบบ
ใช้ได้แหละ
ได้ได้กลาง
กลาง
ๆก็ถือก็อร่อยบางอย่างนะแล้วแต่คนชอบ
ๆใช่ใช่ใช่
แต่เขานี่ชอบเนี่ยน้ำดำเนี่ยน้ำดำนี่จะตัว
น้ำดำ
เด็ดเลยเด็ดรสชาติหอมอร่อย หมึกหมึกผัดน้ำดำ
ใช่ ยังชอบกิน
เดี๋ยวเป็นไง สั่งกับแก้มมาเจ็ดแปดอย่างใช่ไหม
อ่า
เยี่ยงไม่เหลือ
เรื่องของน้ำเปล่าใส่นี่ หมด
อร่อยไหม เป็น
อร่อย
บางอย่าง
เออ
ก็ถือว่ารสชาติแบบ
ใช้ได้แหละ
ได้ได้กลางๆ
กลาง
ก็ถือก็อร่อยบางอย่างนะแล้วแต่คนชอบ
ๆใช่ใช่ใช่
แต่เขานี่ชอบเนี่ยน้ำดำเนี่ยน้ำดำนี่จะตัว
น้ำดำ
เด็ดเลยเด็ดรสชาติหอมอร่อย หมึกหมึกผัดน้ำดำ
ใช่
ครับผม
ยังชอบกิน
สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงแค่นี้เนาะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ